ร้านเจ๊แตข้าวแกง สิบ บาท เติมข้าวไม่อั้น คุณครับมันน่ากินมากเลยครับ สามสิบ บาทครับ อร่อย วันนี้เราอยู่กันแถวรังสิตนะฮะ วันนี้พาทุกคนมากินข้าวแกง สิบ บาท เจ๊แตเนอะชื่อร้านเจ๊แตข้าวแกง สิบ บาท เติมข้าวไม่อั้น วันนี้ก็แปลกๆหน่อยมาเปิดในร้านเลย เพราะว่าหิวอยากแบบเปิดปุ๊บ เดินไปตักเอามากินเลยนะฮะ
อา
เพราะฉะนั้นไปดิรออะไรเอาไว้รุ่น
ไปเลย
สิ่งแรกที่สังเกตเลยแล้วกันกับข้าวโคตรเยอะเยอะมากแล้วทุกชามคือเขาใส่ชามไปเลยเนาะ
ใช่
คือชามละสิบบาทสิบบาทหมดเลยนะครับแล้วที่ร้านก็มีพวกไข่ดาวไข่เจียวด้วยแต่ไข่ดาวไข่เจียวก็จะทอดให้ใหม่อันนี้สั่งเพิ่มได้ก็สิบบาทเหมือนกันบอกพนักงานเขาทอดได้เลยแล้วก็ตรงนี้แหละครับผมทีเด็ดของเรามันอยู่ตรงนี้ที่ทำให้เรามาคือราคาข้าวแกงสิบบาทก็ก็ถูกก็เคยเห็นมาบ้างแต่ว่าข้าวไม่อั้นแบบนี้กลางร้านแบบนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นแล้วกันอ่าเพราะฉะนั้น
อา ทีเด็ด อา ใช่ อันนี้คือจะเริ่มที่ข้าวเลยนะครับ
ข้าวก่อนเลย ข้าวก็โอเคข้าวโอเคจากที่ตักและสัมผัสนะครับข้าวโอเคข้าวใช้ได้เลยครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านข้าวไม่เรากินข้าวกันมาเยอะมากเรากินมาแบบทุกรูปแบบแล้วครับข้าวเนี่ยอย่างอันนี้ก็จะเป็นข้าวสวยสายพันธุ์โอเชียนบลูนะครับเป็นสายพันธุ์ของสหรัฐอเมริกาเนาะที่เข้ามาทำเป็นข้าวไม่อั้นให้เรา
ไม่อั้นด้วย
เอาไปอันนี้เดี๋ยวใส่ถ่านกัน อันนี้น้ำพริกกะปิชัวร์ละอันนี้สิบบาท
อา
ถ้วยละสิบบาทหมดเลยนะครับไข่ต้มนะครับผมอ่าน้ำพริกนี่สิบบาทนะครับผมโอ้ปลาทูสิบบาทนะผัดหน่อไม้ลูกชิ้น
อืม
สิบบาทหยิบยับหยิบยับอ่าหยิบยับโอ้นี่น่ากินว่ะเหมือนแกงหั่วหอยขมเลยอ่ะอ่ะ ค่อยๆนะคะคนสวยของพี่ เราจะเดินถอยหลังไปแล้วก็ไล่เรียงไปทุกเมนูเราทุกเมนูเลยเพราะสิบบาทมันก็ประมาณนึงนะครับคือคนนึงผมว่ากินสักสองสามถ้วยอิ่มนะฮะแต่ว่าเราผิดปกติไงเราก็ใส่ไปนะครับผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ต้มข่าไก่อะไรไม่รู้กะเพราโอ้
ไล่เรียงไป อา อา
โหมีขนมจีนด้วยว่ะนี่ผัดดอกหอมอุ้ยนี่เราลองทุกเมนูก่อนเนอะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูว่าแบบว่าเราชอบอะไรเราค่อยมาหยิบอันนั้นเพิ่มสิบบาทสิบบาทเฮ้ยแต่ผมว่าไม่แพงนะสิบบาทปริมาณถ้วยนึงก็โอเคเลยแล้วหน้าตาเมนูอาหารเนี่ยดูดิอันเนี้ย โอ้โห
มัสมั่น
สิบบาทมัสมั่นไก่เบิ่มๆอ่ะ
ไก่
มัสมั่นไก่สิบบาท เวลาเราหยิบเสร็จนะครับถ้าปกติก็คือเอาไปคิดตังค์ตรงนู้นแล้วก็ไปที่โต๊ะนะครับผมมันก็เป็นกฎกติกาของร้านนะซึ่งเรามากินนี่กฎกติกาพวกนี้ใช้กับเราได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> อ่านี่ต้มไก่นะโอ้ยเขียวหวานดูเขียวหวานดูสีดิพะโล้ก็มีนะพะโล้ โอ้ต้องใช้ปริมาณถึงสามถาดเลยเหรอในการจะหยิบข้าวแกงเข้าไปให้ครบเนี่ยสามสิบสี่สิบเมนู
ใช่ครับผม
ต่อวันที่เขาทำโอ้ไข่ตุ๋นดูดิไข่ตุ๋นนี่สิบบาท
ต่อวัน
โอ้ใส่น้องหมีน่ารักมาเลยอย่างกับหมีภูอันนี้เดี๋ยวผมเอาเอาเป็นไข่ดาวห้าฟองไข่เจียวห้าฟองได้ไหมครับสั่งไข่เพิ่มอันนี้คิดตังค์ครับคิดตังค์คือตัวข้าวไม่คิดเงินใช่ไหมครับ
ข้าว
ข้าวไม่ต้องเอามาคิดใช่ไหมครับ
ข้าวทาราข้าวไม่ต้องก็ได้ค่ะตักทีหลังได้จ้ะ
ข้าวไม่ต้องใช่ไหมครับ แล้วถ้าวันหลังผมมาตักข้าวแล้วไปกินกับพริกน้ำปลาโต๊ะได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ
ข้าวสิบบาทพริกพริกน้ำปลาฟรีค่ะ
เอาข้าวสิบบาทเอาข้าวสิบบาทเหมือนกันแต่ว่าตักไม่อั้นอ๋อข้าวคิดเป็นสิบบาทตักได้ไม่อั้นอ๋อนึกนึกว่าข้าวฟรี
ข้าวสิบบาทตักได้ไม่อั้นเลย
<laughs> ไปไปเอาไปเอากำไรร้านเขาซะแล้ว <laughs> จริงๆของหลายอย่างก็มีนะครับบางทีเขาไม่ตักใส่ถ้วยไว้ก็บอกพนักงานเขาได้แต่ว่าสายตาเราอาจจะเห็นนะครับผมถ้ามองอ่ะตรงนี้ก็น้ำฟรีป่ะน้ำฟรีนะครับผม มาครับตอนนี้เราพร้อมจะกินแล้วแล้วก็ที่ร้านก็จริงๆก็ไม่ต้องห่วงเนอะใครที่ได้ข้าวได้กลับมาถ้ามันไม่ร้อนอ่ะไมโครเวฟมีให้นะครับผม <laughs> เวฟได้ตลอดใช้ได้จริงด้วยนะ <laughs> ที่แรกนึกว่ามาตั้งเฉยๆไล่ไล่จากเบาๆไปก่อนไหมดอกหอมราดไปเลยครับผมอ่าแล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่เมื่อกี้ได้มาอีกอันหนึ่งคือเหมือนเขาอ่ะจะผัดเมนูใหม่เรื่อยๆตลอดสลับกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นแหนมผัดไข่ปะ โคตรน่ากินอันนี้ราดเลยกันอันนี้ทำให้ดูนะแบบเนี้ย สามสิบบาท
ใช่
แต่ข้าวไม่อั้นนะ
อ่า
สามสิบบาทเฮ้ยโอเคนะคือเรื่องราคาเนี่ยมันก็คุ้มแหละแล้วก็เรื่องอาหารเมนูนะมันหลากหลายนะครับผม อืมวิแหนมอร่อยมาก
อ่า
นุ่มมาก อืมวิดีอ่ะ เฮ้ยโอเคเลยโอเคเลย อืม กินไปรู้สึกว่าถ้าแบบว่ากับข้าวมันแห้งไปหาอะไรที่เป็นน้ำน้ำสักอันนึงโอ้หน่อไม้ดูอ่อนโอ้แล้วก็ อย่างนี้เลยไปเลย
ก็ราดแกง
ฉันรวมฉันรวม สำหรับข้าวสวยคะแนนเต็มสิบผมให้อยู่ที่ประมาณหกนะฮะ อร่อย อืม ที่ร้านก็สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังร้านอื่นอ่ะเวลาไปกินข้าวที่วางเงี้ยแมลงวันใช่ไหมแต่ร้านเนี้ยเท่าที่ผมดูไม่มีเลยจะมีที่น่าห่วงคือนกนกมาตุยข้าวผมเมื่อกี้ตอนเก็บภาพกันอยู่ <laughs> คือบินมาแล้วจิ้มยับแล้วผม
นึกว่าอะไรมาเยอะแยะตกใจหมดเลย
ดูดูดูอืมไข่เต็มเต็ม สั่งไปสิบฟองก็ร้อยหนึ่งนะ อืมถ้ากระดูกอ่อนนะเป็นกระดูกหมู ขอข้าวหน่อยจ้าขอบคุณครับ อืมอ่าน้ำพริกสักหน่อยไหมอันนี้อะไรอะตัว signature ที่ร้านพริกเผากากหมูสูตรทางร้านเลยใช่ไหม นี่ แปะไปอย่างนี้กับข้าวสวยร้อนๆ อืม อืมพริกเผาอะหวานหอมอร่อยมากโอ้
เป็นสูตรของเขาเอง
สูตรเขาเลยเหรอสูตรเขาเลยใช่ไหมพริกเผากินกับอะไรอร่อย
ใช่
อ่าพริกเผากินกับไข่เจียวยอดเลยเบนครีเอทีฟมากนี่พอเราปืดๆกับไข่เจียวไปมันก็จะประมาณนี้ โคตรสุด
โอ้
อือหือซอสพงซอสพริกอะไรไร้สาระไข่เจียวน้ำพริกเผา อืม อือหือเลิศเลย อันนี้ไข่ดาวสั่งได้นะครับว่าจะเอาสุกหรือไม่สุกนะอันนี้ก็สิบบาทเหมือนกันนะครับ เฮ้ย แกะไข่ต้มให้หน่อยครับเฮ้ยปลาทูด้วยครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้น่ากินอันนี้น่ากินแกงคั่วปลาดุกใบยี่หร่าครับผมอันนี้คือแบบอย่างสุดเลยราดไปเลยครับ ปกติผมไม่กินปลาดุกใช่ไหม เอฟ ซี แต่วันนี้สักหน่อยเถอะขออนุญาตแล้วนะครับผมไข่ดาวเยิ้มๆแบบเนี้ย คั่วใบยี่หร่า อือหือคั่วดีมากหอมมากเฮ้ยอร่อย อืม
ข้อดีของร้านนี้คือได้กินหลากหลายดี
ก็ดีของร้านเนาะก็หลากหลายจริงๆหลากหลายมากก็ไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้
เออ
อือหือ รสชาติหวานอร่อย อืมลองนี่ก่อน
อ่า
ขนมจีนขนมจีน อืมขนมจีนก็ชามสิบบาทเนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้เขาก็มีพวกเขียวหวานนะครับผมมีพะแนงอ่ะแล้วก็มีแบบอันนี้น้ำยากะทิ
อ่า ใช่
มีให้ สิบบาทนะโอ้สิบบาทอันนี้รวมเป็นยี่สิบบาท อืมน้ำยากะทิอร่อยครับโอเคเลย อืม รสชาติเข้มข้นนะครับผม อืมไข่ต้มคั่วขนมจีนไปเลย ต้องต้องอ่านี่ เอฟ ซี ดูนี่เราราดไป แบบนี้นะ อร่อยมากโคตรดี มีคนแกะให้ จำไว้นะครับว่าไข่ต้มที่ดีไม่ใช่ไข่ต้มที่ราคาถูกแต่ไข่ต้มที่มีคนแกะให้ <laughs> คือดีที่สุด อืมอร่อยปะ ข้าวหน่อยค่ะเมนูต่อไปรังสรรค์เป็นเมนูอะไรดีกะเพราไหม อืมกะเพรากับกุนเชียงอันนี้สิบบาทนะครับผมอืมไข่เจียวไข่เจียวเรามีเยอะอืมสามสิบบาทคือข้าวเนี่ยเราเสียไปแล้วนะสิบบาทตั้งแต่ตอนแรกอันนี้เติมข้าวไม่อั้นคุณครับมันน่ากินมากเลยครับ สามสิบบาทครับ อือหืออร่อยอู้ อือหือกะเพราอร่อยเลยแล้วก็กุนเชียงชิ้นหนาๆหวานฉ่ำมาก อืมแล้วโอเคเลยอะ happy มาก อันนี้ก็เป็นหล่นนะครับผมนี่ พริกหล่นพริกหล่นกับข้าวนี่แหละผักเราไม่เน้น หล่นดี หวานหวานเลย อืมเป็นหล่นหมูสับอ่ะอร่อยมาก มาฮะโอ้ยสุดยอดเบนสุดยอดมากแกะปลาทูมาให้แล้วปลาทู นี่ เอฟ ซี ปลาทูมันต้องแบบนี้ ยังไม่พอยังไม่พอผักรวมไปหน่อยแล้วก็ หมูยอไก่พริกไทยดำโอ้โหจานนี้
ข้าวยังจะ
<laughs> คือตัวกลับเนี่ยมันก็ถ้วยละสิบบาทไอ้ที่เราจะทำให้เราอิ่มจริงๆเนี่ยมันคือข้าวนะฮะ
ก็
อืม โอ้ยไก่พริกไทยดำอร่อยมากน็อต
อ่า
มันหอมพริกไทยหอมพริกหยวกอร่อย
เป็นสิบบาท
อันนี้ปลาทูเน้นๆ อืมน้ำพริกกะปิหอมมากตัวปลาทูเขาทอดมาแห้งๆนะ เป็นงานนี่นะเป็นงานนี่หว่า <laughs> เลยรู้ใจรู้ใจไม่อั้นไงใช่ไหม <laughs> เขาทำถูกแล้วเฮ้ยห้ามว่าเขานะห้ามว่าเขานะเพื่อขอบคุณนะครับเบน จริงๆคอนเทนต์วันนี้ตั้งใจจะทำว่าแบบกินกับข้าวถ้วยเดียวแล้วกินข้าวไม่อั้นกับน้ำพริกน้ำปลาอย่างเงี้ยก็จะดูแยกกันไป <laughs> อร่อยอ่ะพริกกะปิก็ดีเลย อืม เนี่ยข้อเสียเดียวที่ตินะของร้านห้องแอร์ <laughs> ใครรู้สึกว่ารสชาติมันยังไม่เข้มพอมีพวกพริกน้ำปลา มีพวกแม็กกี้นะครับผมแม็กกี้น้ำปลานะอันนี้ก็เลือกใส่ได้ เมนูเขาเท่าที่เราดูนะก็มีพวกเบ็ดๆที่เป็นหมูไก่ปลาเนาะเบ็ดๆไม่มีเนื้อนะอืมถ้ามีกุ้งมีปูนะแซลมอนนะหน่อยนะเนื้อออสวากิวอะไรอย่างเงี้ย พูดแล้วอยากกินกะเพราเนื้อเลย <laughs> มาเลยค่ะโอ้ยอันนี้เขียวหวานมาไปเลยครับผม ทำแบบนี้แล้วมันกินยากอยู่นะ
กลัวไม่คุ้ม
อืม เขียวหวานไก่ใส่ตัวยอดมะพร้าวด้วยอร่อยครับหอมมาก อืม หมูนี่แกงป่าเหรอดูดิสิบบาทนะปริมาณประมาณนี้ลองดู รสชาติเหมือนขนมจีนน้ำยาป่าที่ใส่เป็นหมูกับมะเขือลงไป ไม่ได้เผ็ดเท่าน้ำยาป่า
ใช่
มาพูดไปเรื่อย
ใช่
ใช่ ไม่ได้เผ็ดเท่าน้ำยาป่า
แต่ แต่ไม่ได้กิน
ใช่แต่ไม่ได้กินนะแต่คนกินอยู่นี่นะเห็นไหมมันใช่มันใช่
สีมันอ่อนเนี่ยดูออก
เอาสิ
อ๋อดูออกเออ
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่คุ้มอีกเมนูเลยเนี่ยอันเนี้ยมัสมั่นไก่อ่ะคุณผู้ชมครับดูดิไก่เบิ่มๆเนี้ยทำมาข้นๆเลยนะครับ ลองดู เปรี้ยวหวานนะครับหอมถั่วมันจะหวานมาก่อนแล้วก็ค่อยไปเปรี้ยวตามมา ลองไก่ดูนะ ไก่นุ่มนุ่มมาก โอ้โหเขาให้มาชิ้นเดียวนะไก่แต่ว่าชิ้นใหญ่ๆ อืม อร่อย ใส่กระเทียม ได้ไป อ่าไข่ดาวไหมไข่ดาว เดี๋ยวเราต้องลองคิดค่าเสียหายด้วยนะเพราะวันนี้กินข้าวแกงสิบบาทเพื่อต้องการประหยัดไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวเรากินหมดเนี่ย <laughs> กี่บาทอะ ข้าวแกงสิบบาท <laughs> ที่ไม่ประหยัดสำหรับเรา แม็กกี้นี่ อืมแม็กกี้ก็ได้ อืม อันนี้ก็ไข่ตุ๋นหมีภูนะครับผม มองเป็นหมีภูทุกคนมองเป็นหมีอะไรครับหมีเนย
ว่าแก่
<laughs> ตุ๋นดีมาก อันนี้อะไรวะโอ้ยเหมือนเป็นต้มแซ่บปะเออใช่เป็นอารมณ์แบบต้มแซ่บ อืมใช้ได้ใช้ได้เลย ต้มข่านะอ่าใช่ อืม รสชาติแต่ละเมนูผมว่ากลางๆเป็นรสชาติที่เข้าถึงง่ายนะฮะแล้วก็ราคามันก็เข้าถึงง่ายเนาะสิบบาทพนักงานออฟฟิศหรือว่าไม่ว่าจะทำตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยก็กินได้หมดเลยนะฮะ คุณ ซี อี โอ ก็กินได้นะ ซี อี โอ ข้าวแกงสิบบาทเป็นไงชื่อเท่ไหม
ก็มาเรื่อย
แล้วแต่เขาทำใหม่ตลอดจริง
ๆใช่
แป๊บๆมันก็หมดแล้วนะครับเขาผัดไม่ได้เยอะด้วยมั้งเขาผัดไว้ประมาณนึงตักใส่ถ้วยสักแบบว่าสักสิบถ้วยมันก็หมดละ
อ่า
คนมากินทีนึงเขาก็กินทีนึงก็สิบถ้วยขึ้นอยู่แล้วนะเพราะว่าดูอย่างเราเป็นตัวอย่างอย่างเราคนเดียวก็ยี่สิบสามสิบถ้วยนะใช่ไหมวันนี้อะไรลูกชิ้น ลูกชิ้นผัดหน่อหอมๆเลยอะ
โอ้ยอะไรเขาเครื่องติด
รู้ไหมว่าถ้าเป็นข้าวแกงเนี่ยผมจะชอบแกงฟักทองกับพะแนงหมูมากที่สุดถ้าเป็นข้าวแกงทุกครั้งดูฟักทองเขานี่ ไปอย่างนี้ โอ้โหฟักทองไก่ด้วยนะ ฟักทองโคตรนุ่ม อืม อร่อยอ่ะ คือโต๊ะอื่นเขามากินเนี่ยกับข้าวประมาณสี่ห้าอย่างแล้วเขาจะวางวางมันพอดีกับโต๊ะแต่ของเราเนี่ยจะวางคนละแนวทางกัน
เป็นคอนโด
<laughs> ระหว่างที่เรารอข้าวเพิ่มเฮ้ยวุ้นเส้นผัดไข่ก็น่ากินเนี่ยนี่ก็สิบบาทนะ ขอบคุณนะครับเบนขอบคุณครับ
สี่ทับที
อันนี้คือเบาๆแล้ว
เบาๆ
สี่ทัพพีเบาๆเบาๆ <laughs> อันนี้เดี๋ยวขอราดพะแนงไปก่อนนะ
ภาษาง่ายนะ
แม่ไข่ดาวด้วยอ่ะ หมดนี้ถ้าเรากินหมดวันนี้ผมเสียประมาณกี่บาท
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ยแต่ว่าก็โอเคนะถือว่าเราไม่ได้มาเอาเปรียบร้านนะเพราะว่าจริงๆเราก็สั่งกลับมาเยอะเลยแล้วก็ข้าวแค่กี่จานเองอะสี่ห้าจานปะ
มันมีจานหนึ่งอะเท่ากับประมาณห้าจาน
ไม่จานนึงก็นิดเดียวเองเรากินอะไม่กินเยอะ
อ๋อ
ต้มจับฉ่ายครับผมอืม จับฉ่ายนี่ก็ถือเป็นต้มอีกต้มหนึ่งที่ผมชอบนะเพราะผักมันนิ่มนะ ก็จับฉ่ายโอเคเลยอะต้มจับฉ่ายนี่ให้หมูเยอะด้วยนะอันนี้แนะนำ <laughs> อืม แล้วก็ที่ร้านเขาเหมือนจะมีของหวานด้วยเดี๋ยวรอดูมีสิบบาทยี่สิบบาทเราเอาสิบบาทพอ อันนี้แกงเทโพครับผมเป็นหมูแบบสามชั้นด้วยนะไอ้ที่ผมกินเมื่อกี้ก็สามชั้นนะครับเป็นต้มจับฉ่ายอะเทโพก็ใช้สามชั้นถือว่าใช้ได้เลยแบบนี้ อืม เทโพอร่อย อืม เนี่ยเป็นต้มฟักไก่เนาะเนี่ยฟักไก่ อืม อืม
ตอบอะมาดูร้านนั่น
อืม อันนี้คือสิบบาท
ใช่
น่ารักมากเลย
โอ้ยที่ร้านมีของหวานแบบนี้นะพวกพวกหวานเย็นนะสิบบาทลอดช่องสิบบาทเฉาก๊วยสิบบาทอันนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็
กินด้วย
กินด้วย
เฮ้ยพวกมึงมันก็ไม่ใช่เรื่องน้อยๆแล้วนะวันนี้ อืม
ตามไปดู
อันนี้น่าจะเผ็ดแน่แซ่บแกงส้มปลานะ เนี่ยไม่ใช่ปลาด้วย ปี๊ดๆเลยแกงส้มนี่อะไรอ่ะอ๋อปลาดุกผัดกระชาย นี่สิบบาทนะสิบบาท อืม
ทำพะโล้กับไข่ต้ม ตัวนี้
เออน้ำพะโล้หวานหวานหวานเค็ม อืมเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> คุยอยู่หลังกล้องเนี่ย
เฮ้ย
บาท
เฮ้ยยังไม่รอเว้ยเฮ้ยอ้าวรออะไรอ่ะ ฝากร้าน ฝากร้าน
ข้าวแกงเจ๊แตสิบบาทนะคะ อยู่ที่รังสิตนะคะ
อ่า
ตลาดสิริทรัพย์ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นค่ะ
เป็นไง
หวานเจี๊ยบอร่อยมาก
หวานหวานมากเลย
อะไรนะ
ฉัน ฉันอยู่ในสมการไหน
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่แนทเยอะๆนะคะ
โอเค ไม่มีใครกินข้าวแกงกูเลย โอเค คือเบนแบบปิดกองพักกองปุ๊บปกติหยิบข้าวนะหยิบขนมครกมาใส่ก่อนเลย
ข้าวไม่หวาน
สุดยอดคนนี้ก็เหมือนกันดูนี่แหมไม่กินข้าวด้วยวันนี้
ผู้หญิงกับของหวานคู่กัน
ผมไม่ทายมาช่วยกูอ่ะเฮ้ย
โอ้ยโหเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขารีวิวขนมครกรีวิวขนมครกคำเดียวหมดเลยได้ไหม
อืม อืม
ไม่ได้เหรออยากเห็นอะ อยากเห็น
เข้าไปเข้าไป
อยากเห็นไหม
ไม่ไม่สงสาร
อ๋อ
กลัวโดนเองมากกว่า
ไม่ไม่ไม่
กลัวโดน
ถ้าทำไปโดนด้วยด้วยเนาะ